สวัสดีครับนานา นักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกับผมครับศักดา channel ครับ หลังจากห่างหายคลิปไป10 กว่าวันนะครับก็อย่างที่ ได้แจ้งกับ พี่ๆนานานะครับว่าจะห่างไปสัก10 กว่าวันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ มาออกหมายครับวันนี้ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาทักทายสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ก็ หลังที่ห่างหายไปเมื่อ10 กว่าวันนะครับที่ผ่านมานั้นก็ เนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับ ไปขับแท็กซี่ครับ ด้วย ภาระหน้าที่นะครับทางครอบครัวนะครับจำเป็น จะต้องหาเงินนะครับก็ดำรงชีวิตนะครับก็ห่างหายไปนะครับ ก็ยังไม่ลืมนะครับยังคิดถึงนานาอยู่นะครับที่ ให้กำลังใจนะครับก็ได้ไป ขับแท็กซี่10 กว่าวันแล้วนะครับ ก็โอเคครับมีรายได้นะครับก็เลยห่างหายคลิปไปนะครับวันนี้ โอกาสอันดีก็เลยถือโอกาสนะครับมาทักทาย พี่ๆนานาทุกท่านนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังอยู่นะครับ วันนี้ เตรียมนะครับลง2 คันนะครับ เดี๋ยวไปชมนะครับวันนี้มาที่คลองบางปลานะครับคลอง4นะครับดูนะครับ นี่ ลงไปแล้ว2 คันนะครับ สภาพน้ำไหลแรงมากครับวันนี้ นะฮะ ก็โยนลงไปแล้ว2 คันก็ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ก็มีเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเก่าเหลืออยู่ นะครับเหลืออยู่ปั้นหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เหลืออยู่ ตั้งแต่คลิป โน้นนะครับนะก็ไม่ได้ออกเลยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับเป็นหัวเชื้อได้เลยยังไม่ขึ้นลาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลงดูนะครับว่า จะมีตัวไหมนะครับ ท่ามกลางน้ำไหลแรงมากวันนี้ ไม้คลองสี่นะครับก็ที่เราเคยมาล่ากันอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็มี นาๆนะครับมาลงกันอยู่นะครับ ส่วนผมก็มาลงตรงนี้2 คันนะครับลงไปแล้วนะครับเพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้เวลาก็เที่ยงพอดีนะครับ มีเวลานิดนึงครับ เดี๋ยวจะต้องช่วงบ่ายก็จะต้องไป ส่งผู้โดยสารอีกเหมือนเดิมนะครับ นานาท่านใดนะครับต้องการจะเดินทางนะครับละแวกสมุทรปราการนะครับหรือว่าแถวบางปูนะครับ มีธุระเดินทางใกล้ๆจะใช้บริการก็ เชิญได้เลยนะครับ รอลุ้นกันนะครับทีนี้ เพราะว่า น้ำไหลแรงครับไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับนะชมกันว่าผมจะมีตัวส่งงานไหมวันนี้นะครับด้วยความคิดถึงนะครับนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจเสมอมานะครับ ถือโอกาส วันนี้มาทักทายนะครับ ด้วยภารกิจหน้าที่นะครับก็เลยห่างหายไปนะครับเนาะ วันนี้ก็ รอลุ้นกันนะครับลง2คันพอนะครับเพราะเหยื่อมีน้อยนิดนะครับเหนือปั้นเดียว ดึงแล้วเมื่อกี้นะครับ ไม่อยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ วันนี้ พบกันวันอังคารนะครับ วันอังคารที่13กันยายนนะครับ2565บางปลาคลองสี่วันนี้น้ำไหลแรงครับ ต้องตีเผื่อไว้เยอะๆหน่อย เดี๋ยวมีรถถังมาเยี่ยมเยือนอีก อ้าวมีตัวแล้วตัวนั้น มีตัวแล้วมีตัวแล้ว นี่ยังเงียบอยู่เลย เอาละทางโน้นมีตัวแล้วครับนานาเขามีตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เราจะมีตัวเหมือนเขาไหม อากาศวันนี้ แจ่มใสมากครับ แดดไม่จัดมากนะครับ ถือว่าอากาศดีนะครับวันนี้ ก็ตีไม่ไกลครับว่ามันน้ำมันไหลแรงนะครับ น้ำขุ่นด้วยนะครับ ทางโน้นน้าเขาก็อยู่นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดู เมื่อกี้น้าเขาขึ้นมาแล้วนะครับ นั่งกัน ทางโน้น4คนนะครับมาเป็นครอบครัว ส่วนเราก็อยู่ตรงนี้ครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับนะ เอาละครับคันซ้ายเริ่มแล้วเริ่มดึง อึ๊บ อยู่ไหม ว่างเปล่า ไม่อยู่ครับเอาละ มีแล้วครับเริ่มมีปฏิกิริยาตอบโต้แล้ว ที่แน่ๆคือมีปลาดึงแล้วครับ เมื่อสักครู่คันซ้ายนะครับดึง แต่ไม่มีตัว แต่ตอดอยู่นะครับ ครับนานาวันนี้ ก็งานเข้าครับ เพิ่งจะ ตีไปยังไม่ ได้ปลาสักตัวเลยนะครับ ก็พอดีมีงานนะครับให้ไปขึ้นงานไว้นะครับ โทรมาก็คงต้องไปครับเดี๋ยวเก็บของนะครับ เสียดายครับวันนี้ช่วงเย็นก็ต้องไป ขับแท็กซี่ต่อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ สำหรับวันนี้เพิ่งจะตีได้2ไม้เองนะครับ ก็จำเป็นต้อง ไปขึ้นงานไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องส่งเหมือนเดิมนะครับ และช่วงเย็นก็ต้อง ไปออกรถอีกนะครับ ขับแท็กซี่นะครับนานาก็ ท่านใดที่อาจจะใช้บริการก็ทักมาได้เลยนะครับจะไปไหนเดินทางใกล้ๆนะครับ หรือว่ามี ส่งของส่งสินค้านะครับก็แจ้งมานะครับ ยินดีรับใช้นะครับ ก็ส่วนน้าข้างหลังนะครับเขาก็ยัง นั่งกันอยู่นะครับ เพิ่งมาเหมือนกันนะครับเริ่มมีตัวกินแล้วล่ะ ส่วนของผมยังไม่มีนะครับ วันนี้ ต้องไป ออกรถแล้วครับ ไปขึ้นงานทิ้งไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับไว้โอกาสหน้านะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับชมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องศักดา Channel ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ